เมื่อนั้นอินทรชิตฤทธิไกร ฟังเสนาใน ก็โสมนัสเอ่ย เปรมปรี จึงเนรมิตบิดเบือนอินทรีย์ เหมือนองค์โกสี เป็นเจ้าพิภพเอ่ย สวงสวรรค์ ทรงโฉมเฉลิมโลกลาวัณย์ งามพักตร์ผิวพรรณ ดังมรกตเอ่ย เขียวขจี เสด็จเข้าที่ทรงวารี สำอางอินทรีย์ แล้วทรงสุคนเอ่ย ปนทอง สอดสนับเพลางามเรื่องรอง ภูษาพื้นตอง กรวยเชิงเป็นช่อเอ่ย พรรณราย